พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระเจ้าบุเรงนองแห่งอาณาจักรตองอู ได้ตีหัวเมืองเหนือของสยาม ไล่มาตั้งแต่สุโขทัย สวรรคโลก และที่สองแคว ซึ่งที่พิษณุโลกสองแควนั้น พระมหาธรรมราชา ผู้รั้งเมืองอยู่นั้น ได้ขอความช่วยเหลือจากพระนครศรีอยุธยา แต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอยุธยา พระมหาธรรมราชาจึงแปรพักไปเข้าด้วยกับพระเจ้าบุเรงนอง เพื่อร่วมกันโจมตีอยุธยา โดยที่พระเจ้าบุเรงนองได้ขอเอาตัวพระนเรศหรือองค์ดำ พระโอรสองค์โตในพระมหาธรรมราชา และพระนางวิสุทธิกษัตริย์ ปวีณาชารีสกุล ไปเป็นตัวประกันในหงสาวดี โดยที่ให้สัตย์สาบานว่าจะเลี้ยงดูอย่างดี ดุจพระโอรส
ยินดีต้อนรับสู่ Movie Vibes by โยโย๊ะ ช่องที่พาคุณมาลึกซึ้งกับหนังทุกเรื่องที่คุณชื่นชอบ ถ้าคุณเป็นคนที่รักการดูหนัง และไม่อยากพลาดทุกการสปอย พร้อมกับมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเนื้อหาหรือบทสรุปที่น่าทึ่ง ก็ต้องไม่พลาดช่องนี้เลยครับ ในช่องนี้โยโย่จะพาคุณไปเจาะลึกถึงทุกฉาก ทุกคาแรคเตอร์ และทุกการพลิกผันในหนังที่กำลังเป็นที่พูดถึง แถมยังแชร์ความรู้สึกและความคิดเกี่ยวกับเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณต้องคิดตามอีกครั้ง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสปอยและแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับหนังที่เรารีวิวกันได้ทุกตอน เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน และให้คุณได้มีส่วนร่วมไปกับเรา
เมื่อทัพพิษณุโลกสองแควและหงสาวดีมาถึงอยุธยา ก็ต้องพบกับการต่อต้านอย่างหนักจากอยุธยา ด้วยเพราะมีพระราเมศวร พระโอรสพระองค์โต ในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิสถาพรนาควิไล เป็นขุนศึกกล้าหาญชาญณรงค์สงคราม ทำการต่อต้าน แต่ทางสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเห็นว่าควรจะเจรจากับทางหงสาวดี เมื่อทั้งสองฝ่ายได้เจรจากัน พระเจ้าบุเรงนองได้ขอช้างเผือกสองเชือก และขอตัวพระราเมศวรไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีด้วยเช่นเดียวกับพระนเรศ โดยอ้างว่ายังมีพระมหินทราธิราช สันติสุขพรหมสิริ พระอนุชายังสามารถสืบราชสมบัติต่อไปได้ ที่นครหงสาวดี องค์ดำขณะเที่ยวชมตลาดโยเดีย ซึ่งเป็นชุมนุมชาวสยามที่ถูกต้อนมาจากอยุธยาที่นอกกำแพงเมือง ได้พบกับเด็กชายผมยาวเร่ร่อน จิรายุละอองมณี ที่ไม่มีแต่ชื่อ ขณะกำลังขโมยของเพื่อหาอะไรกิน โดยมีขุนเดช ดีดอกมะดัน เศรษฐีชาวสยามแปรพัก รังแก องค์ดำได้ช่วยเหลือเด็กชายไร้ชื่อคนนี้ไว้ และเด็กชายคนนี้ก็ได้สาบานว่าจะติดตามองค์ดำไปตลอด ขณะที่องค์ดำจะกลับเข้าพระราชวัง ได้พบกับขบวนของมังสามเกียรติ พระโอรสของมหาอุปราชนันทบุเรง จักริดอมรัตน์ผ่านมา มังสามเกียรติและลักไว้ทำมู ทหารคนสนิทพยายามให้องค์ดำก้มกราบตนในฐานะเฉลย แต่องค์ดำไม่ยอม ขณะเดียวกันกับที่พระเจ้าบุเรงนองเสด็จผ่านมาเช่นกัน และให้มังสามเกียรติเป็นฝ่ายก้มกราบองค์ดำแทน ด้วยเห็นว่ามีศักดิ์สูงกว่า และให้องค์ดำมาฝึกวิชาที่วัดหน้าประตูเมืองกับพระมหาเถรขันช่องสรพงษ์ชาตรี ในวันรุ่งขึ้น เมื่อทั้งคู่มาถึงก็ได้พบกับมณีจันทร์เด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในวัด และได้พบกับพระมหาเถรขันช่อง ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตราวุธ พระมหาเถรขันช่อง ได้ให้องค์ดำบวชเป็นเณร และตั้งชื่อให้เด็กไม่มีชื่อนั้นว่า บุญทิ้ง ซึ่งพระมหาเถรขันช่อง ได้สั่งสอนสรรพวิชา และให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองแก่องค์ดำตลอดมา ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างพิษณุโลกสองแควและอยุธยา เริ่มคลอนแคลนกันมากขึ้น เมื่อทางฝ่ายสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช รอนบรรจงสร้าง กษัตริย์แห่งล้านช้าง ได้ส่งพระราชสารมาขอตัวพระเทพกษัตรีณัฐริกาธรรมปรีดานนท์พระธิดาพระองค์เล็กของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเป็นพระมเหสีด้วย เป็นพระธิดาในสมเด็จพระสุริโยไทย แต่ทางฝ่ายพระมหาธรรมราชาได้ลักลอบส่งสารไปบอกยังพระเจ้าบุเรงนอง ให้มาชิงตัวเป็นในระหว่างทาง และเมื่อพระเทพกษัตรีมาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าบุเรงนอง พระนางก็ได้ปลิดพระชนชีพตนเอง ยังให้ทางฝ่ายอยุธยาและพระนางวิสุทธิกษัตริย์ไม่พอพระทัยในท่าทีของพระมหาธรรมราชาหนักขึ้น
ทางฝ่ายล้านช้างเมื่อสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชได้สูญเสียพระเทพกษัตรีไปแล้วนั้น ได้ยกทัพไปโจมตีพิษณุโลกสองแควทำให้ทางฝ่ายพระมหินทราธิราชเกิดความระแวงในตัวพระมหาธรรมราชาหนักยิ่งขึ้นเพราะเกรงว่านี่จะเป็นกลศึกการสงครามที่สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชตีพิษณุโลกสองแควนั้นไม่สำเร็จ พระเจ้าบุเรงนองได้ส่งพระยาผู้กามและพระยาเสือหารสองทหารมอญเข้ามาช่วยไล่ตีด้วยเพราะเป็นความเป็นสัมพันธไมตรีกันระหว่างสองเมือง แต่พระยามอญทั้งคู่ทำการไม่สำเร็จพระเจ้าบุเรงนองจึงมีคำสั่งให้ประหารชีวิต แต่พระมหาธรรมราชาที่เดินทางไปยังหงสาวดีด้วยได้ทูลขอชีวิตไว้ ขณะที่พระมหาธรรมราชาเสด็จไปยังหงสาวดีนั้นทางฝ่ายพระมหินทราธิราชได้เสด็จมายังพิษณุโลกสองแควอัญเชิญตัวพระนางวิสุทธิกษัตริย์กลับไปยังอยุธยา ทางฝ่ายพระมหาธรรมราชาและพระเจ้าบุเรงนองที่ยังประทับอยู่ที่หงสาวดีทราบความดังนั้นก็พิโรธยกทัพของทั้งสองเมืองไปโจมตีอยุธยาพร้อมกัน แต่การสงครามครั้งนี้กลับยืดเยื้อนานกว่าที่คาดคิดจนเวลาล่วงไปเกือบปีขณะเดียวกันสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็เสด็จสวรรคต พระมหินทราธิราชได้ขึ้นเสวยราชเป็นสมเด็จพระมหินทราธิราชเจ้า ทางฝ่ายพระเจ้าบุเรงนองไม่อาจให้การสงครามยืดเยื้อมากไปกว่านี้ ออกยาจักรี หรือไพโรธใจสิงห์ขุนนางฝ่ายอโยธยาเก่าได้ทำอุบายแซงเป็นว่าสามารถหนีมาจากทัพหงสาวดีได้ แล้วเข้าไปในราชสำนักอยุธยา เสนอตัวเป็นผู้บัญชาการทัพเอง โดยที่สมเด็จพระมหินทราธิราชเจ้าก็มิได้สงสัย ท้ายที่สุดออกยาจักรีก็เปิดประตูเมืองให้ฝ่ายหงสาวดีเข้ามาตีเมืองได้ เมื่อได้ชัยชนะแล้วพระเจ้าบุเรงนองได้ให้พระมหาธรรมราชาขึ้นครองราชย์แทนเป็นสมเด็จพระมหาธรรมราชา และได้ขอเอาตัวพระสุพรรณกัลยา คือเกลสมหาดำรงกุล พระธิดาองค์โตในพระมหาธรรมราชาและพระนางวิสุทธิกษัตริย์ กลับไปยังหงสาวดีพร้อมกับสมเด็จพระมหินทราธิราชเจ้าด้วย ขณะเดินทางพระเจ้าบุเรงนองได้สั่งประหารชีวิตออกยาจักรีด้วย ว่าเป็นคนที่ยอมหักหลังได้แม้กระทั่งเจ้านายเดิมของตน หากเลี้ยงไว้ก็จะไม่เป็นผลดี ต่อมาไม่นานเมื่อมาถึงหงสาวดี สมเด็จพระมหินทราธิราชเจ้าก็ประชวรและเสด็จถึงแก่สวรรคต ขณะที่ฝ่ายองค์ดำเมื่ออยู่ที่หงสาวดีได้รับการดูถูกตลอดเวลาจากฝ่ายมังสามเกียรติและพรรคพวก โดยเรียกชื่อว่าตงเจ หนักขึ้นถึงขั้นปองร้ายหมายเอาชีวิต องค์ดำจึงเข็ดหนีกลับพิษณุโลกสองแคว โดยขอให้สมเด็จพระสุพรรณกัลยาซึ่งเป็นพระพี่นางเสด็จกลับไปด้วย แต่สมเด็จพระสุพรรณกัลยาไม่กลับ โดยทรงดำริว่าหากพระองค์ยังอยู่ที่หงสาวดีนี้ ก็จะช่วยกราบทูลขอชีวิตองค์ดำไว้ได้ทำให้องค์ดำบุญทิ้ง และชาวสยามอีกจำนวน สามร้อย คนหนีกลับไปได้สำเร็จ ในขณะที่มณีจันทร์ได้เข้าเป็นข้ารับใช้ในสมเด็จพระสุพรรณกัลยา
ขอบคุณที่ติดตามชม Movie Vibes by โยโย๊ะ หวังว่าคุณจะได้รับความสนุกและข้อมูลที่มีประโยชน์จากคลิปสปอยในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ชิปฉิดความคิดเห็นหรือคำถามเกี่ยวกับหนังที่เราพูดถึง หรือถ้าอยากให้เราพาไปดูหนังเรื่องไหนในครั้งถัดไป คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการสปอยครั้งถัดไป Movie Vibes by โยโย๊ะ ที่เดียวที่จะทำให้คุณเห็นหนังในมุมมองใหม่ ขอบคุณ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป